เฮาจังไปเลือกเอาแมงข้าวสารกุ้งใหญ่แล้วก็กุ้งฝอยเฮาจังไปเลือกเอาทีหลัง
หาหน่อยมันสิ
สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาอยู่บ่อกุ้งเจเทียมคือเก่ามื้อนี้ไทยพี่น้องมายาม ไทยพี่น้องมายามเจเทียม อันนี้เพิ่นก็เลยอนุญาตให้เอาผ้าสอนน้อยๆเป็นผ้าขาวตาชีเพิ่นสิลงสอนเอากุ้งใหญ่หรือกุ้งน้อยก่อนละวะ
น้อย
อ๋อเอาหมดสุอย่างสุแนวค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่แหละเดี๋ยวเฮาสิไปลาดฟังพุ่นเด้อจะเป็นกุ้งฝอยกุ้งใหญ่เดี๋ยวไปพอกันอยู่ฝั่งโน้นค่ะมาบัดที่นี้ มาดักขึ้นฟังทางนี้แหละพี่น้อง มาดักขึ้นฟังมาดักขึ้นฟัง
คือเก่าละ
อ้าวผู้เตรียมแนวมาใส่กับมาแล้วเอ้ามื้อนี้บรรยากาศคือดีแท้นี่ บรรยากาศกำลังดี สอนกุ้งขึ้นมาแล้วบัดทีนี้ มันจะมีอะไรบ้าง จะมีกุ้งฝอย
ไป
อะไรขาวๆปี้
โอ้ยกระดาษควาย
<laughs> ว่า ปี้ไม่ใหญ่มัน
โอ้ยจะมีแตะเมียงหัวงัวหัวควาย
มันคืออะไร แตกสวดๆอยู่นั่นมันคืออะไร
ท่านได้ถือกดอกรอบแรกคุณมันนั่น
รอบแรกมันบ่ทันดหมานมันบ่ใหญ่
แม่นท่านได้มานมาตา
อันนี้คืออะไรเอากระตาไปไม่ลวกเอาแนวไปใส่
กระตาคืออะไรล่ะ
เออเอากระตาไป เอากระตาไปให้คุณยาย
มา
เอาแนวไปใส่
อ่ะบุ่มลงสักก่อน
บัดที่นี่แตกสวดๆอยู่
บ่ท่านจ้ะ เอาถือไว้
อ้าวยกขึ้นมาเล
มีกุ้ง
ย
หัวควาย
ใหญ่นะ
ใส่กันนะเอามาแข่งให้อีแม่เบิ่งกันนะแม่กุ้งใหญ่ก็มีต้นน่ะลูก
นี่มีกุ้งใหญ่นำ
กุ้งใหญ่ อันดีดๆนั่นคือแมงข้าวสาร แมงข้าวสารกุ้งฝอย
มีกุ้งใหญ่นำแม่
อืมมีกุ้งใหญ่นำนะอีแม่นะสอนอีกพี่น้องคือสิบ่อิ่มดอกซ้ำนี่ <laughs> เอายาวต่อยาวต่ออีกบาทที่สองคิดว่ามันคือสิไม่พอก้อยนะนะสามารถสีเข้ากับสีหลายเติบแน่จักหน่อย ไปบัดนี้สิไปดักถ่ายอยู่ฟังผุนเด้อรอบสองเลยเด้บัดที่นี้ รอบสองลากกลางหนึ่งกับพ่อผ่ามันหน่อย
บ่น้อยดอก
ตีพอดีตีซ้ำนี่อ้าวขึ้นมาแล้ว ยกบัดทีนี้ยก อันนี้สิเป็นการสอนกุ้งฝอยค่ะพี่น้องปกติเฮาสิสอนช่วงค่ำๆล่ะกุ้งมันสิลอยขึ้น แต่ว่าวันนี้ไทยพี่น้องเฮาอยากกันไหมอยากตอนไหนเฮาก็ต้องลงตอนนั้น <laughs> อันอันนี้คือกรณีพิเศษว่าสัตว์ว่า
กรณี กรณีพิเศษ
อันนี้คืองานด่วน
มาเอากระตามา
มาเอาเนี่ยมาใส่บัดทีนี้ใส่กันนะยายหมานไม้ปีเบิ่งแน่
มัน
โอ้ยแมงข้าวสารก็แตกสวดๆคือเก่าเอ้ามีฮอดกุ้งใหญ่
เอาทิมลงเอ้ยทิมลงในนี้เอามาแม่
อาเท อาเท วับอ่ายกขึ้นลูกยกขึ้น
รถ
โอ้ยคือเก่าเฮาจังไปเลือกเอาแมงข้าวสารกุ้งใหญ่แล้วก็กุ้งฝอยเฮาจังไปเลือกเอาทีหลัง
หาหน่อยมันสิ